Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก เอส ซี จี กระเบื้องหลังคาตราช้าง ซี แพค โมเนีย สีสวย ทนนาน แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเรา ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วผมว่าตอนนี้เชิญเลยดีกว่าครับ
ดีครับ
เชิญครับ เอาละครับ
ครับ
ก่อนอื่นเราขอสวัสดีกรรมการของเราทั้งสามท่านแล้วก็น้องๆทั้งเจ็ดสิบชีวิตก่อนนะคร
สวัสดีคัรับ
บ นะครับพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยนะครับ เรามาสลับมุมหล่อกันก่อน เราจะไม่เริ่มมาสตาร์ทแบบขายของแบบทีมที่แล้วนะครับ
เราขอเริ่มจากหัวใจก่อนกันแล้วกันนะครับนั่นคือ
เรา ดีครับ
inspiration ของพวกเรานั่นเอง
ครับ
นะครับเรารู้ว่าสุนัขเนี่ยเปรียบเสมือนกับเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานะครับเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีแล้วก็รักเราที่สุด
ครับ
บางทีเนี่ยเรามีเพื่อนเยอะแยะมากมายแต่ว่าสุนัขเนี่ยมีเราแค่คนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นควรจะทำให้เต็มที่กับมัน
เขาเรียกว่าสิ่งที่เราเห็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางไปถึงที่นครพนม
ครับเราเช็คพื้นที่ก่อนดูว่าสถานที่เนี่ยมี resource อะไรบ้างและต้องการอะไรบ้างขาดอะไรบ้างนะครับครับ
ครับ นะครับซึ่งเราเห็นภาพแล้วรู้สึกเลยว่าตายแล้วถ้าเกิดว่าน้องหมาของเรามาอยู่ที่นี่เนี่ยมันคงน่าสงสารมากหรือว่าเจ้าของที่ถูกขโมยหมาแล้วหมาเขามาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาจะคิดถึงหมาเขาแค่ไหน
ครับ ครับ
หมาเขาจะได้ตัดเล็บหมาเขาจะได้อาบน้ำใครจะไปแคะหูให้หรือเปล่าเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยเลี้ยงหมาอย่างพี่เอกกี้กับนิกกี้จะไม่รู้หมาที่ไม่อาบน้ำหรือไม่ถูกดีดูแลเนี่ยนะครับจะเป็นโรคพวกขี้เรื้อนแห้งขี้เรื้อนเปียก
ครับ
นะครับพาไปถึงเป็นขี้เรื้อนนะครับซึ่งจะต้องดูแลกันในระยะยาวซึ่งก็จะทรมานมาก
จากที่เราได้ประมวลผลทั้งหมดแล้วเนี่ยเราทำการ research ก่อนโดยถามคนที่อยู่ที่พื้นที่แล้วคณะทีมงานหมอพยาบาลที่ทำงานอยู่นั้นคลุกคลีอยู่กับน้องหมาเนี่ยมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะครับถามว่าต้องการอะไรมีอะไรที่ขาดไหมนะครับจากที่เราเห็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่สุนัขพันตัว เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะเป็นโรคที่ขาดสารอาหารเราให้อาหารสุนัขเขาทานแต่เขาทานไม่เป็นเป็นหมาชาวบ้านเพราะฉะนั้นสองสามอาทิตย์แรกเนี่ยสุนัขไม่ทานอะไรเลยหลังจากนั้นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะลมถ่ายเทไม่ค่อยดีมีเชื้อโรคเยอะเนี่ยน้องหมาเป็นโรคท้องเสียนะครับจำนวนน้อยมากที่จะถึงขั้นต้องผ่าตัดเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าทุกชีวิตมีคุณค่าแต่ในมุมมองของนักบริหารแล้วเนี่ยเรามีเงินจำกัดเราต้องเอาไปลงกับจุดที่จะได้ผลประโยชน์เยอะที่สุดก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของน้องหมาที่ไม่สบาย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นเราต้องมาสร้างที่ที่จะมาปฐมพยาบาล
ครับ
ให้กับน้องหมาที่นี่นะครับและก็คนที่แวะเวียนมาช่วยเหลือด้วยใจจริงๆนะครับ
คือ inspiration หลักของเราเนี่ยคือช่วยน้องหมาก่อนตามลงมาเนี่ยคนที่มาดูแลน้องหมาก็คือสำคัญเราคำนึงถึงคุณพี่หมอพยาบาลทุกๆคน
ครับ
คือมาแล้วเนี่ยไม่อยากจะให้พักการทำงานแล้วก็มาอยู่ในออฟฟิศอีกออฟฟิศหนึ่งเราอยากจะสร้างบรรยากาศที่ค่อนข้างที่อบอุ่นทีนี้มาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันกันบ้างดีกว่าแรงบันดาลใจก็เข้ามาแล้วนะครับ
ดีครับ
ทุกจุดค่อนข้างลงรายละเอียดสูง เราสำรวจหมดเลยนะครับว่าทิศทางของอาคารเนี่ย จุดไหนคือเหนือใต้ ตะวันตกตะวันออกนะครับ ของเราเนี่ย จะสังเกตได้ว่ากระจกของเรา จะอยู่ทางโซนของ
ครับ
ทิศเหนือ
ดูนะครับ
ครับ แล้วก็ทิศใต้ เพราะฉะนั้นแสงที่เข้ามาเนี่ยจะไม่แรงเกินไปสำหรับคุณหมอ ไฟที่เราใช้เนี่ย เราใช้ไฟ เราจะไม่ใช้ไฟนีออนเลย เพราะว่าผมทำการ research มากับเพชรจ้า
ครับ
มารู้อีกทีว่าตาหมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดี แต่ว่า มันมีระบบการรับแสงที่สูงกว่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเราเลือกไฟที่ดี
ครับ
อากาศถ่ายเทมา ดูดเข้ามาปั๊บเรามีระบบระบายออกทันทีเป็น one way นะเพราะเอาอากาศที่สะอาดเข้ามาแล้วเอาอากาศสกปรกออกไป
ใช่ครับถัดมาถ้าเกิดมาดูถึงเรื่องสีของห้องเรานะครับทำไมจะต้องเป็นกำแพงสีเขียวบ้างน้ำตาลบ้างเหลืองบ้างจริงๆแล้วเนี่ยสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่สบายตาที่สุดสำหรับการมอง
ครับ
นะครับแต่ถ้าจะให้เป็นทั้งห้องเนี่ยมันก็จะดูโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนตลาดสดนะครับแล้วก็จะมีการ mix นะครับเป็นสีน้ำตาลเข้าไปนะครับเพื่อให้คล้ายๆกับลำต้นของต้นไม้ให้เหมือนกับอยู่ใกล้กับธรรมชาติมากที่สุดนะครับสีเหลืองนะครับเราทำ
Earth tone
research มาเนี่ยมีสองเรื่องคือหนึ่งสร้างความอบอุ่นนะครับจริงๆแล้วสีประจำของจังหวัดนครพนมนะครับเป็นดอกกันเกลานะครับซึ่งเป็นดอกสีเหลือง
ครับ
นะครับเราจึงได้ paint ภายนอกทั้งหมดให้เป็นสีเหลืองเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครพนม
ใช่ เราก็อยากจะให้คนชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย แม้กระทั่งดอกไม้ข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่ได้เลือกดอกไม้ที่สวยที่สุด
ครับ
แต่เราเลือกดอกไม้ที่อยู่ทนที่สุด อยู่ได้ไปเลยมีดอกทั้งปีนะครับ แล้วก็โทนสีแล้วก็ลงรายละเอียดด้วยเหมือนกัน คืออีกหนึ่ง บุคคลสำคัญที่อาจจะไม่ได้รับเครดิตเท่าไหร่ก็คือสปอนเซอร์ของเรา
ครับ
นะครับ SCG เราก็เลยเลือกที่จะใช้สีโทนดอกไม้ขาว แล้วก็แซมกับสีแดงนะครับเพื่อเป็นการบอกขอบคุณกับเขาที่ได้มอบเงินหนึ่งล้านบาทมาให้เราสร้างโปรเจกต์นี้สำหรับน้องหมาด้วย
ถูกเอาล่ะเรามาต่อกันในเรื่องของฟังก์ชันหนักๆของเราดีกว่า
ครับ
นะครับง่ายๆครับอย่างที่คุณบอกไปตอนแรกว่าท่อน้ำนะครับในห้องห้องนี้นะครับ
ท่อน้ำจะอยู่ข้างในนี้นะครับ
ใช่ครับเวลาน้องหมาที่จะปัสสาวะหรือฉี่เนี่ยนะครับเราจะมีถาดเถิดอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งจะให้เขาไหลลงไปในท่อเลย
เราวาง slope พื้นมาแล้วนะครับ แค่เอาน้ำเนี่ยสาดหรือว่าต่อสายยางมาจาก sink ซึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะวางตำแหน่งใกล้กับกรงนะครับฉีดปุ๊บลงไปในท่อ
ครับ
แล้วก็ไปย่อยสลายกับธรรมชาติ
แล้วตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกเราสั่งมาเป็นซิงค์แต่รู้สึกว่ามันเล็กนะครับเราจึงใช้กระเบื้องนะครับ
ครับ
ก็มาประกอบประกอบให้เป็นอ่างเหมือนอ่างจากุซี่ตามสปานะครับเพื่ออาบน้ำน้องหมาได้ด้านบนนี่ก็จะสามารถเก็บอุปกรณ์นะครับของคุณหมอได้สำลีอุปกรณ์การแพทย์นะครับ
คือ ครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
ก็อยากจะฝากถึงคณะกรรมการ น้องๆนักศึกษานะครับแล้วคุณผู้ชมทางบ้านด้วย อย่างที่บอกกันไป เรามีเพื่อนเยอะมากมายแต่เขามีเราอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดตัดสินใจจะซื้อหมาเลยสักสักตัวหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้ดูดีๆ เรามีพื้นที่สำหรับเขาไหมเลือกพันธุ์ให้ถูกต้องแล้วก็รักเขาให้เยอะๆครับ
ครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับที่เราเลือกที่จะทำห้องปฐมพยาบาลสุนัขนะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าสุนัขทั้ง แปดร้อย ตัวที่มีชีวิตเนี่ยมันต้องได้มาเยี่ยมห้องปฐมพยาบาลของเราแน่นอน เราก็คิดว่าได้ใช้งานอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับเอาเป็นว่ากันจบการ
ขอบคุณครับ
present ครับ
โอ้สุดยอดมากๆครับ
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เราไม่ค่อยได้เห็นนัก
ครับ
สำหรับเพชรจ้าแล้วก็คุณภูมิเชิญครับ
มานี่เลย ครับเชิญเลยครับ
ครับครับ
ผมรู้สึกประทับใจมากนะครับใน
โอ้
คุณภูมิในมาดของนักวิชาการเพชรจ้านี่ดูโอ้โห
ครับ
โอ้แต่พี่
นี่เราเห็นโอ้โห
แต่ present ได้ดีมาก
ประทับใจเลยครับ
เชิญเลยนะครับนักเนรมิตมืออาชีพ
หมอถามนิดนึงสุนัขส่วนใหญ่ที่ป่วยอะค่ะอย่างที่บอกก็คือเป็นสุนัขที่ติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะหรือว่าติดเชื้อทางเดินอาหาร
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้บังเอิญมันมันอยู่ตรงกันข้ามห้องผ่าตัดพอดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ที่ที่จะเอาสุนัขติดเชื้อมารักษาในห้องนี้อาจจะเป็น
ครับ
อืม
ลักษณะของการทำแผลหรือว่าอาจจะเป็นดูแลหลังผ่าตัดผ่าตัดเสร็จแล้ว move มาดูแลฝั่งนี้อะไรเงี้ยนะคะน่าน่าจะค่อนข้างดีกว่า
ครับ งั้นเราก็เลื่อนห้องผ่าตัดออกไปที่อื่นสิครับ
เอ้ยไม่ได้ครับ
เพราะยังไงก็ไม่ได้ใช้ยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับเจ๋ง
อาคารมันติดกันครับ อาคารมันติดกัน
ยังไงก็ไม่ได้ใช้ไม่ไม่มีหมาต้องผ่าตัดพี่
เราก็เปลี่ยนปรับปรุงได้ใช่ไหมครับคุณเอกกี้
ใช่ครับเรารักษาได้ทุกอย่างครับผม
เปลี่ยนเป็นห้องปฐมพยาบาลอีกห้องหนึ่งเองครับ
ตอนแรกที่เปิดก็ไปคิดว่าเป็นแฟลต
ค่ะก็ ถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างสองทีม
พี่ปุ๊อัญชลีครับเชิญครับ
ค่ะคือการเสนอนำเสนอของเขาเนี่ยคือมันมันก็ได้ใจคนเลี้ยงหมาจริงๆเพราะเขาเพิ่มพูดตั้งแต่เขาเป็นคนเลี้ยงสุนัขแล้วก็เขา เช็ดหูคือดูแลแบบคือรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นการนำเสนอนี่คือเขาเอาใจใส่เรื่องเล็กน้อยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญแล้วเขาเป็นห่วงเป็นใยคนที่ไปอย่างคุณหมอไปหรือคนที่เป็นทีมอาสา
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็พี่ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เออ มันมันใส่ความรักเข้าไปอะ ใส่ความเข้าใจหมาคือมองในสายตาแบบว่า แค่สีเนี่ยก็นึกถึงอกหมา ว่าหมามันจะมองยังไงไฟมันจะกริบอะไรพี่ก็ไม่รู้เป็นเคยเป็นหมาเหรอพี่ยังไม่รู้เลยหมามันมันมองมันหมาที่ไม่รู้มันมองสีได้ป่ะยังไม่รู้เลย
เพื่อนผมก็เป็นทั้งพิธีกรและหมานะครับพี่ฝากหน่อยนะครับ
อ๋อดำเออ อ๋อสีได้ใช่ไหม
มองสุนัขมองเห็นสี
มองได้แต่ว่าจะ
ยังไงนะครับทำไมคุณถึงเข้าใจจิตใจสุนัขครับ
นั่ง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  ขอมือขอมือ
โอเค
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ่ะนึกถึงอกหมาแล้วนึกถึงอะไรแล้วเสร็จแล้วนึกถึงอกสปอนเซอร์อีก
ครับ
โอ้โห
ใช้สีก็แบบ
เห็นไหมครับ
คือแบบมันได้ใจหมดอะ
ใส่ใจรายละเอียด
ใช่ไหมคะก็แม้ทั้งสัญลักษณ์ของจังหวัดสีอะไรคุณก็พยายามใส่เข้าไปให้แบบว่าได้ใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกมีความรู้สึกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ค่ะดีมาก
ครับ
นี่มาถึงท่านสุดท้ายแล้วครับ
พี่สมิธของเรา
ผมผมก็เคยฟังพวกดีเจทางวิทยุนะครับ แล้วก็เคยมี ภาพอีกแบบหนึ่งก็อย่างที่บอกอะคุณก็เปลี่ยนภาพพจน์ดีเจให้ผมได้เยอะนะครับ
ภาพเดิมคืออะไรครับ
ส่วนก็คือพูดไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้มันเอาอะไรมาพูดพูดได้ตลอดเลยอะแบบเพลงจะหยุดมันก็พูดอะไรเนี่ยนะฮะ พอนี้เขาเริ่มพูดว่าเขาเริ่มซีเรียสแล้วเขาเริ่มไล่ process ของการวิเคราะห์ก่อนนะครับมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พักฟื้นอะไรก็ไม่รู้นะครับพูดกระทบคนอื่นเขาไปเรื่อยอะแต่ก็โอเค แล้วก็เริ่มวิเคราะห์เข้ามาถึงฟังก์ชันแล้วก็มาจบที่สัญลักษณ์นะผมว่าเป็นการทำงานที่สมบูรณ์นะครับขนาดแหวนเขายังเป็นรูปหมาคือเขาตั้งใจมาหมดเลยสัญลักษณ์เขาแบบสังเกตผมเพิ่งเห็นนะครับแล้วก็
ครับ
วันนี้เขาทำหน้าหมามาด้วยนะครับ
วายทำตั้งแต่เกิดแล้ว
โอ้ย้ำ
ทีนี้เรื่องที่ว่าไม่ดีก็คือรู้สึกว่าไอ้ไอ้ pocket ที่ มีพัดลมดูดอากาศสองตัวเนี่ย
ครับ
ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าจริงๆจะเอาหมาเข้าไปพักฟื้นยังไง
คือตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เอากรงมาใส่ครับมันจะเป็นกรงหก
อ๋อ
หกตอนเป็นคอนโดครับ
คอนโดเหมือนลักษณะเหมือนคอนโด
อ๋อเหมือนที่เราเห็นในหนัง
ครับ
ครับ
เป็นคอนโด
ใช่ครับ
เป็นคอนโดขึ้นมา
ก็คือว่ากะว่าให้กลิ่นมันลอยขึ้นบน
คือชีวิตเขาอยู่คอนโด
ครับก็คือกลิ่นเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเกิดเป็นพวกกลิ่นอุจจาระอะไรเงี้ยมันจะเป็นอากาศร้อนมันจะขึ้นสูงอยู่แล้วครับ
ครับครับ
hot air ขึ้นแล้วก็ดูดถกดูดออกไป
ผมว่าโดย concept มันต้องดูดข้างล่างเข้าแล้วไปออกข้างบน
ครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวมันจะ circulate ขึ้นไปนะครับ
ครับ ตามหลักที่คิดก็คือกะว่ามาแล้วก็ อากาศเย็นลงล่างอากาศร้อนขึ้นบนก็คือเป็น cycle ของเขาออกไป
ใช่ไงก็เย็นมันอยู่ข้างล่างไงแอร์เวลาปล่อยแอร์ใช่ไหมมันจะมาเย็นมันอยู่ข้างล่าง
ใช่ฮะจะอยู่ข้างล่าง
เราก็ดูดไอ้ที่เย็นๆนั่นแหละขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปข้างบนแต่ก็ไม่เป็นไรคือคือตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่ได้เดี๋ยวหมามันจมูกแหว่งหมดเพราะว่ามันนะหมามันชอบเอาจมูกไป
ครับ ฮะ อ๋อ เป็น ประเด็นนี้เราก็คิดเหมือนกันครับด้วยพัดลมมันเป็นพัดลมเปลือยด้วยครับถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยหมุนตลอดเวลาตรงที่เราอาบน้องอาบน้ำถ้าอยู่ในระดับตัวของคุณหมอหรือคนเนี่ยมันเป็นพัดลมเปลือยมันก็อาจจะเป็น
แต่มันอยู่ในกรงแล้วไง แต่มันมีกรงมีกรง
อ๋อ
อันตรายด้วย
แต่ประตูมันสลับสองทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นมันเอากรงออกไม่ได้ครับ
ครับ ใช่ครับ
อืมฮะ
ครับยินดีด้วยครับที่ได้ทำบุญกันอีกแล้ว
ครับผม
ครับขอบคุณพี่สมิธครับ
ขอบคุณครับพี่สมิธ
ขอบคุณอาจารย์สมิธครับ ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะกลับมามาดูกันว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ